มาตรงนี้
เอาละครับ
เอาละครับพระเอกของงานอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับแดงโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ ความมั่นใจความพร้อมณตอนนี้ละ ได้เห็นรูปร่างได้ดูเนื้อตัวทั้งคู่ไป
เกินร้อยครับ
เกินร้อยนะ เป็นไงบ้างครับการไปซ้อมที่ฟิลิปปินส์ครับ2 สัปดาห์
ก็ โอเคครับการลงนวมก็สุดยอดครับ
ได้ประสบการณ์ในมุมไหนมาบ้างครับน้อง
ประสบการณ์เหรอครับเขาเป็น เมืองมวยอะครับ ยังไงเขาก็ต้องมวยสากลอาชีพอยู่แล้ว
การฟิตซ้อมมันมีความบ้าคลั่งอยู่นั้นด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ มันไม่เหมือนการลงนวมที่ไทยเรา
ครับ
ไทยเราลงไปเรื่อยๆลงเรื่อยๆแต่ของเขาคือน็อกได้น็อก อัดได้อัด
เมื่อวานเห็นข่าวนะครับที่ทางฝั่งของธนาชัยมีข่าวว่าเขาขีดเส้นตายยก6เห็นข่าวเมื่อวานไหมครับรู้สึกยังไงบ้างครับเห็นข่าวแบบนั้น
เฉยๆครับ
เฉยๆทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยครับทั้งที่จะต้องขึ้นไปเจอหน้ากันแล้วก็มีเงินเดิมพันถึง1 ล้านบาทเนี่ย
ในส่วนผมนะผมลงเงินเดิมพันด้วย
ครับ
100,000 บาท
โอ้โห
ค่าตัวของผมหักไปเลย
ครับ
แล้วก็ผมไม่ซีเรียสครับเรื่องการจะมาน็อกผมอย่างเงี้ย ผมผ่านมาเยอะ
ครับ พรุ่งนี้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับเมื่อกี้สอบถามคุณเลี้ยงคุณเลี้ยงก็บอกมาในระดับนึงแล้วในส่วนของเรานี่เราเตรียมการยังไงไว้บ้างครับ
ก็ตามที่เราซ้อมมาครับผมก็ ซ้อมมายังไงก็ต่อยอย่างนั้นนะครับ
รูปเกมโดยรวมเราคิดว่าเราจะเอาชนะในรูปแบบไหนครับในความมั่นใจของเรา
น็อก
น็อกเหมือนกันใช่ไหมครับมั่นใจว่ามีโอกาสน็อกได้เหมือนกัน
ครับ
เอาฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอเชียร์เราวันพรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับ บ่าย 3 โมงนะครับช่องไทยรัฐทีวีนะครับก็ช่อง 23 ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจอมโว ก.ศักดิ์ลำพูนหรือธเนศองค์จันตานะครับผมจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับที่ ฝากกำลังใจผมมาเยอะมากขอบคุณครับ
ครับขอให้โชคดีครับน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้โหนิ่งมากเลยครับสัมภาษณ์มา ถ้าพูดถึงแสดงความมั่นใจผมว่า <laughs> สีหน้าสีตาแววตาเขามั่นใจจริงๆฮะ โอ้โห เป็นภาพที่ วงการมวยเมืองไทยครับจะต้อง รอชมอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นไข่ลูกใหญ่ ส่วนคุณหมอที่ทำการตรวจสุขภาพนี้ครับเป็นมือเรียกว่าเก๋าที่สุด น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของวงการมวยสากลเมืองไทยเลยนะครับ นายแพทย์จริงๆเลยนะครับคนนี้ นายแพทย์ตุ๋ย รุ่งเจริญครับ จากโรงพยาบาลเปาโล ตรวจละเอียดครับ4 ธันวาคม ปีนี้นะครับ 2565 ที่เวทีมวยศูนย์เยาวชนกองทัพอากาศธูปะเตมี นะครับช่องไทยรัฐทีวีครับถ่ายทอดสด แล้วก็ที่สำคัญครับ ทางทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นครับให้ดูฟรีครับเอาละครับมาสัมภาษณ์นักมวยกันหน่อยครับมาสัมภาษณ์
ขอโทษครับขออภัยครับ
คุณเอียงทวีสิน เหล่าสุวรรณนะครับ
เอาก่อนครับก่อนครับ
มาเดี๋ยวบรรยากาศ
โอ้ย ยอดนะ ผู้สื่อข่าวมากันตึมครับตึมครับแล้วก็ ได้ด้วยดีครับ
ดูจากรูปร่างแล้วเป็นไงบ้างครับ
สูสีกว่าที่คิด ตอนแรกความเข้าใจคิดว่าก็จริงก็เคยเจอแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่พอมายืนจริงๆก็จอมโวอาจจะเตี้ยกว่าเล็กเล็กน้อยเท่านั้น
นิดนึง
เล็กน้อยเท่านั้นแต่ผมดูความหนาจอมโวจะหนากว่านะครับ
ความมั่นใจของคุณเอียงเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ปิดประตูแพ้น็อกนะครับ ส่วนใคร จะถึงคะแนนไหมเนี่ยสำหรับผม 50-50 นะครับแต่ก็ผมถึงบอกว่า แมตช์นี้เสน่ห์อย่างหนึ่งหนักๆเลยก็คือว่าถ้าเกิดอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นแมตช์พิเศษ มันจะไม่มีการให้คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าเกิด มันไปจบที่12ยกเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ แฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศ จะร่วมกันตัดสินเองผมว่าอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ในมุมของคุณเอียงนี่แผนการชกของจอมโวนี่มีแผนถึงน็อกไหมครับในวันพรุ่งนี้ เพราะฝั่งธนาชัยนี่เขาแสดงชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการที่จะเอาชนะน็อก
จริง ใช่
ในส่วนของจอมโวล่ะครับมีแผนที่จะเอาชนะน็อกตอบโต้คืนบ้างไหมครับ
ผมว่าจริงๆแล้ว นักมวยทั้งสองคนต้องเอาจุดเด่นของตัวเอง ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับคือ สำหรับผม ด้านฝีมือแล้วกันผมมองว่าจอมวัวดีกว่านะครับ ด้านการประทะผมมองว่าอาจจะเป็นรองนิดนึงเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมาตั้งเป้าหมายเพื่อการน็อก ถูกไหมเป้าหมายของเราคือ เราจะทำยังไงให้ศักยภาพของนักมวยของเราเนี่ยแสดงศักยภาพนั้นออกมาได้มากที่สุดถูกไหมครับเพราะ ถ้าไปแลกกับเขาเราโดนน็อกนี่โดนด่าตายเลยถูกไหมแต่ถามว่าโอกาสที่จะน็อกเขาเนี่ยจังหวะเขาเดินเข้ามา เรารอดักรอสวนเนี่ยผมว่าเราไม่รู้นะผมมองแล้วว่าเราโอกาสดีกว่า
ครับคุณเอียงฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมมวยนัดประวัติศาสตร์วันพรุ่งนี้ครับผม
แน่นอนพรุ่งนี้เป็นมวยนัดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะครับ ฝากติดตามและเชียร์จอมโวเลยแล้วกันฝากเชียร์จอมโวเลยนะครับของ TL Promotion แล้วก็หวังว่าถ้าคู่นี้ทำให้แฟนมวย สนุกตื่นเต้นทำให้แฟนมวยกลับมาสนใจมวยโลกได้ปีหน้าอาจจะได้เห็น มวยแบบนี้อีกหลายๆคู่นะครับยังไงฝากติดตามและฝากเชียร์จอมโวด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากความมั่นใจของผู้โปรโมเตอร์ครับคุณเอียง
ครับมาแล้วครับ จากโปรโมเตอร์ TL Boxing Promotion ครับคุณเอียงทวีสินครับเดี๋ยว